สวัสดีค่ะ อร่อยบอกต่อมาบอกต่อความอร่อย พร้อมเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำอาหาร เอามาฝากทุกคนอีกแล้วจ้า รักกันชอบกัน ไลค์และแชร์กันด้วยนะ วันนี้เราทำปลาทอดกระเทียม ได้ปลานิลราคาดี สี่ห้า ตัวโล ไซส์ไม่ใหญ่มาก ตัวเท่าฝ่ามือ ใครชอบตัวใหญ่ๆก็จัดไปเลยเด้อ ก่อนอื่นให้เรานำปลามาล้างทำความสะอาด ขอดเกล็ด ควักไส้ควักพุง แล้วก็ล้างส่วนที่เป็นสีดำๆที่พุงปลาออกให้หมดนะคะ เพราะส่วนนี้จะทำให้ปลาคาวอ้ออย่าลืมบั้งที่ตัวปลาเพื่อให้ทอดสุกง่ายด้วยนะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดปลาแล้ว เราจะมาล้างคาวปลาด้วยแป้งมันอีกครั้งหนึ่ง วิธีการก็คือนำแป้งมันมาโรยที่ตัวปลาให้ทั่วๆ คลุกๆทั้งสองด้าน จากนั้นพักเอาไว้ประมาณ ห้า นาที แล้วค่อยล้างน้ำออก หลังจากนั้นเราจะหมักปลาให้มีรสชาติอีกนิดนึง ด้วยการใช้ผงปรุงรสหรือว่ารสดีของเรานี่แหละค่ะ วันนี้เราใช้เป็นรสไก่นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ โรยไปที่ตัวปลา แล้วใช้มือค่อยๆลูบไปให้ทั่วเพื่อให้รสดีซึมเข้าไปในตัวปลา พักเอาไว้ในตู้เย็นประมาณสักสิบนาทีจ้า ต่อไปเราจะไปเตรียมส่วนผสมอีกส่วน วัตถุดิบมีกระเทียมจีนหนึ่งถ้วยเล็ก กระเทียมไทยหนึ่งถ้วยเล็ก รากผักชี ห้าถึงหก ต้น พริกไทยเม็ดประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผักชีเพื่อตกแต่งอีกนิดหน่อยจ้า เอาทุกอย่างไปโขลกรวมกันเพื่อทำเป็นสามเกลอ โขลกพอหยาบเพื่อให้ได้รสสัมผัสเวลาเคี้ยว ต่อไปไปทอดปลากันจ้า เทคนิคที่ทำให้เวลาทอดปลาแล้วไม่ติดกระทะหรืออมน้ำมัน คือการใส่น้ำส้มสายชูลงไปตอนกระทะร้อน แล้วรอให้น้ำส้มสายชูเคลือบกระทะแล้วแห้งไป แล้วค่อยใส่น้ำมันเพื่อทอดปลาต่อไป ใช้น้ำมันแค่พอท่วมตัวปลา ใช้ไฟกลางในการทอด ก่อนจะทอดปลาให้นำแป้งทอดกรอบมาโรยที่ตัวปลาแบบบางๆ ให้ทั่วทั้งสองด้าน แล้วค่อยนำปลาลงไปทอด ทอดจนสีสวยสุกเหลืองกรอบทั้งสองด้าน แล้วค่อยตักขึ้นมาพักเอาไว้ ต่อไปไปเตรียมเจียวกระเทียมกันจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำส้มสายชูเช่นเดียวกับการทอดปลา เพื่อไม่ให้กระเทียมของเราอมน้ำมัน และก่อนจะเอาไปทอดให้นำแป้งทอดกรอบลงไปคลุกๆกับกระเทียม นำกระเทียมลงไปทอดลงไปเจียวในกระทะด้วยไฟอ่อน เพื่อป้องกันไม่ให้กระเทียมไหม้ก่อนสุกจ้า ปรุงรสด้วยเกลือประมาณหนึ่งหยิบมือ อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็มเกินไป คลุกๆเจียวๆต่อไปจนกระเทียมเหลืองกรอบตามต้องการ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วจ้าได้ปลาทอดมาแล้ว ได้กระเทียมเจียวมาแล้ว ก็นำกระเทียมมาราดบนตัวปลาแบบจุกๆจัดเต็มไปเลยจ้า ตกแต่งด้วยผักชีอีกนิดหน่อย เท่านี้ก็กรอบอร่อยแบบฟินๆกินกันไม่หยุด จะกินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือมีพริกน้ำปลาคู่กันมาอีกสักหน่อย ก็คงจะดีไม่น้อย ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ Subscribe ไลค์และแชร์กันด้วยนะ เยี่ยม